สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธกลางสัปดาห์ 7 สิงหาคม 2556 ค่ะวันนี้ปุ๊กตุนนะคะ มาแล้วรายงานตัวเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะเรายังคงมีข่าวคราวนะคะในด้านการเกษตรค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเช่นเคย มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะในการเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวค่ะซักซ้อมกับหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรจัดระบบในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะ นายวราเทพ รัตนากร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดการสัมมนาการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวที่โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพมหานคร โดยกล่าวว่าตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินงานในส่วนของการออกใบรับรองที่ผ่านมานั้นจะทบทวนบทบาทและปรับปรุงการขึ้นทะเบียนที่มุ่งเน้นการมอบนโยบายในการควบคุมการทำความผิดขึ้นใน 3 ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 การรับขึ้นทะเบียนจะมีการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบและตระหนักถึงโทษในการแจ้งข้อมูลหรือใช้เอกสารเท็จพร้อมทั้งเข้มงวดในการตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องครบถ้วน ขั้นตอนที่ 2 การประชาคมแบ่งเป็นการประชาคมกลุ่มย่อย 5-10 รายและลงชื่อรับรองข้อมูลร่วมกันหากแจ้งข้อมูลเท็จจะตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการทั้งกลุ่มและการประชาคมจะมีมาตรการเข้มงวดโดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมรายตำบลและแผนที่ภาษีที่ดินของอบต.ประกอบการประชาคมภาพรวมทุกรายและให้เกษตรกรชี้ที่ตั้งแปลงบนภาพถ่ายดาวเทียมขั้นตอนที่ 3 การออกใบรับรองมีการเข้มงวดการพิมพ์และการจ่ายใบรับรองให้ถูกต้องและทันเวลาซึ่งเกษตรกรที่มารับใบรับรองแทนจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจให้ผู้ที่มารับแทนและเพิ่มคำเตือนในใบรับรองให้ใช้สิทธิ์จำนำผลผลิตตามจำนวนที่ได้จากการปลูกจริงเท่านั้นการขายใบรับรองและยินยอมให้ผู้อื่นใช้สิทธิ์ในใบรับรองของตนเองนั้นมีความผิดตามกฎหมายทั้งนี้หากเกษตรกรมีการแจ้งข้อมูลเท็จก็จะเพิกถอนสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวจากเดิม 1 ปีเป็น 3 ปีและมีความผิดตามกฎหมายสำหรับผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2555/2556
นายนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะร่วมปฏิบัติการในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในฤดูกาลใหม่คือฤดูกาลปี 2556/2557 ซึ่งในขั้นตอนที่ทางกระทรวงเกษตรได้ จะมีการปรับประสิทธิภาพในการดำเนินงานในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับจะมีทั้ง 3 ขั้นตอนก็คือเรื่องของการ ขึ้นทะเบียน การตรวจสอบหรือการออกใบ รับรองนะครับแล้วก็ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนการทำประชาคมนะครับ ทั้ง 3 ขั้นตอนเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ให้ ไปประชาสัมพันธ์และพูดคุยกับเกษตรกร ในลักษณะที่นุ่มนวลนะครับว่าการที่จะต้องมีการเข้มงวดขึ้นเนี่ยเนื่องจากเราต้องการให้การดำเนินโครงการเนี่ย มีประสิทธิภาพ อย่างสมบูรณ์แล้วก็ตรงไปตรงมา
ต้องเข้มงวดขึ้น ซึ่งการเข้มงวดตรงนี้แม้ว่าเกษตรตำบลจะต้องทำงานหนักขึ้นก็ตาม แต่ว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยได้ทำโดยตรงไปตรงมาก็จะไม่กระทบกับสิทธิ์ของเขาเลยนะคะ เราก็พยายามที่จะ เข้มงวดในการตรวจสอบเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง แล้วก็ไม่ให้มีการโกงหรือการทุจริตเกิดขึ้นเพื่อให้โครงการดีๆ นี้จะได้อยู่คู่กับเกษตรกรไทยต่อ
ไปต่อกันที่กรมพัฒนาที่ดินค่ะได้มีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อนุรักษ์ดินและน้ำนะคะเพื่อเป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูนะคะสภาพที่ดินทางด้านการเกษตรค่ะ นายเกรียงศักดิ์ หงโตอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินได้เปิดเผยรายละเอียดว่าการปลูกหญ้าแฝกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำจะเป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูทรัพยากรดินเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินและเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมโดยรอบพื้นที่การเกษตรอีกทั้งยังช่วยป้องกันในเรื่องการชะล้างพังทลายของหน้าดินแต่ยังเป็นการห่วงพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือบางส่วนที่ยังคงใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อพื้นดินทำให้พื้นที่การเกษตรโดยรอบได้รับความเสียหาย โดยทางกรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในการให้องค์ความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำแก่เกษตรกรในพื้นที่ต่างๆตลอดจนได้มีการวางยุทธศาสตร์เขตพัฒนาที่ดินทั่วประเทศในการเข้าไปดูแลอนุรักษ์ดินและน้ำปรับปรุงสภาพพื้นที่ดินโดยใช้เทคโนโลยีควบคู่กับการดำเนินงานทั้งนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้การอนุรักษ์ดินและน้ำผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อเพิ่มช่องทางการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปยังเยาวชนในการที่จะช่วยกันพัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอีกทางหนึ่งด้วย สำหรับการปลูกหญ้าแฝกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำนั้นมีด้วยกันหลายวิธีอาทิการปลูกบนพื้นที่ลาดชันหรือตามขั้นบันไดการปลูกรอบพื้นที่แหล่งน้ำการเกษตรหรือจะเป็นการปลูกบนพื้นที่ไหล่ถนนป้องกันการพังทลายของดินการปลูกหญ้าแฝกตามพื้นที่ร่องสวนเพื่อการรักษาความชื้นและปรับปรุงพื้นที่เสื่อมโทรมทางการเกษตร
ครับในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ พระเจ้าอยู่หัวได้ทรง คิดริเริ่มขึ้นมานะฮะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 แล้วนะฮะเราก็เริ่มที่จะคัดเลือกหาพันธุ์ที่เหมาะสมในแต่ละภูมิภาค มาในวันนี้เนี่ยวิธีการปลูกต่างๆเนี่ยนะ พระองค์ท่านให้ทดลองอยู่ตลอดว่าบริเวณพื้นที่ที่ลาดชันควรจะปลูก ลักษณะอย่างไรขวางความลาดเทแบบไหนนะระยะการปลูกเท่าไหร่ นะพื้นที่ที่จะกันชะล้างพังทลายบริเวณขอบบ่อจะปลูกอย่างไรสิ่งพวกนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดครับในภาคเหนือเนี่ย หลายๆแห่งตั้งแต่เชียงรายหน้าเราลงมาที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ไปเห็นกันเนี่ยแหละ ถ้าเราไม่ปลูกไว้เนี่ยดินมันจะชะล้างลงมาหมดวันนี้ถ้าเราจะสังเกตนะครับเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราใช้ระบบคือเราเรียกว่าวิธีกลก็คือเรื่องของการทำคันดินขั้นบันไดดินที่จะชะลอการไหลของน้ำที่จะพาหน้าดิน
ค่ะพูดถึงเรื่องราวของกรมพัฒนาที่ดินนะคะมีหนึ่งงานดีๆที่ไม่อยากให้พลาดค่ะขอเชิญผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษาปวงประชาเทิดไทยสดุดีเริ่มในวันที่ 8 ถึง 12 สิงหาคมนี้นะคะณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะภายในงานนะคะก็จะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตการประกวดผลผลิตทางการเกษตรการสาธิตนะคะในการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพการฝึกอบรมวิชาชีพและการจำหน่ายสินค้าอาหารรวมไปถึงเครื่องดื่มมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะส่วนในช่วงหน้าของเรานะคะคุณผู้ชมวันนี้อุดมจริงๆค่ะและอุดมมากๆเลยเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่อุดมการ์เด้นนะคะที่นั่นเขามีไม้ตัดใบค่ะอยู่ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จอยเกษตรกรรุ่นใหม่ ผู้สืบทอดการทำการเกษตรจากบรรพบุรุษ แต่ขาดความรู้ความเข้าใจในการทำการเกษตรที่ดีพอทำให้เขาเกิดปัญหาขาดแคลนผลผลิตทางการเกษตร เขาจึงหันหน้าทำการเกษตรที่มุ่งเน้นการเลือกใช้สารเคมี
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแปลงเกษตรฉันเนี่ย พืชมันก็ไม่ออกดอกออกผลเลย ขายก็ไม่ได้ราคา แล้วฉันจะเอาอะไรกินเนี่ย โอ๊ย ไม่อยากจะอยู่แล้ว
เฮ้ยจอยแกเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยแล้วแกจะรีบวิ่งไปไหนล่ะเนี่ย
โอ้ย ถุงอะไรเนี่ยพี่ปัญญา
โอ้ไอ้จอยเอ้ยแกไปอยู่ที่ไหนมาล่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้ที่ไหนเขารู้กันให้ทั่วแหละ แกรู้ไหมแปลงเกษตรของข้านี่อุดมสมบูรณ์ได้ก็เพราะเจ้านี่แหละ
มันจะช่วยได้จริงเหรอ
โอ้สารเร่งพอดอคือจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพช่วยบำรุงคุณภาพของดิน
เอา
เอา
แล้วแปลงเกษตรฉันล่ะมันเสื่อมโทรมจากการใช้สารเคมีเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมพี่ปัญญาไอสารเร่งพอดอนเนี่ย
โธ่ไอ้จอยทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาแนะนำให้พวกเราเนี่ยใช้สารเร่งพอดอเนี่ยถ้าไม่เชื่อตามไปดูกันไอ้จอย
ทางกรมพัฒนาที่ดินได้แนะนำให้พวกเราใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่ช่วยปรับปรุงรักษาสภาพดินและน้ำโดยใช้สารเร่งพอดอเพื่อลดต้นทุนการผลิตและช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย
เห็นไหมไอ้จอยสารเร่งพอดอของกรมพัฒนาที่ดิน
โอ้ยถ้ารู้ว่าดีอย่างเงี้ยฉันใช้ไปตั้งนานแล้วพี่ปัญญา
แจ๋ว
ครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรหันกลับมาใช้สารเร่งพอดอหรือสารเร่งพัฒนาที่ดินนะฮะ สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน 1760 และสถานีพัฒนาดินทุกแห่งครับ
คุณผู้ชมคะเวลาพูดถึงไม้ตัดใบเนี่ยหลายคนอาจจะนึกออกนะคะ
ค่ะ
ว่าก็คือไม้ที่เราเสียบไว้ในแจกันนะคะ ตามซุ้มดอกไม้เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับการจัดดอกไม้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะและในวันนี้นะคะตุนจะพาไปดูสวนไม้ตัดใบค่ะซึ่งเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ การจะจัดช่อดอกไม้หรือจัดซุ้มดอกไม้ให้สวยงามนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย หากต้องการช่อดอกไม้และซุ้มดอกไม้ที่สวยงาม นั่นก็คือ ใบไม้ที่ใช้เป็นส่วนประกอบ ซึ่งเราจะเรียกใบไม้เหล่านี้ว่า ไม้ตัดใบค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับไม้ตัดใบเหล่านี้กัน ที่สวนอุดมการ์เด้นซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นสวนไม้ตัดใบขนาดใหญ่ ตัดขายทั้งในและนอกประเทศ ถ้าอยากจะรู้จักตามไปด้วยกันเลยนะคะ ที่อุดมการ์เด้นค่ะ
เราก็เริ่มต้นการเป็นเกษตรกรเล็กๆนะบนพื้นที่ประมาณ 20-30 ตารางเมตร แล้วก็หลังจากที่ เราเริ่มต้นแล้วเนี่ยก็โชคดีที่ว่า เราสามารถที่จะทำผลผลิตที่ มีความต้องการของตลาดอยู่นะวันนั้นถึงวันนี้นะฮะเรามีพื้นที่ที่อุดมการ์เด้นเนี่ยประมาณ 60 กว่าไร่นะฮะสามารถที่จะผลิตไม้ประดับป้อนสู่ตลาดในประเทศและต่างประเทศนะเป็นที่ต้องการของตลาดโลก โดยเฉพาะในเรื่องของการขยายพันธุ์
ไม้ตัดใบเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นทุกวันทำให้สวนอุดมการ์เด้นที่เริ่มต้นจากแปลงเล็กๆปัจจุบันขยายพื้นที่ไปกว่า300ไร่ซึ่งต้องใช้วิธีในการบริหารจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสมและลงตัว
ในส่วนในเรื่องของการขยายและการจัดการพื้นที่ในส่วนของสวนอุดมการ์เด้นวันนี้เราทำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ย ให้ได้คุณภาพโดยเฉพาะเรื่องของโรงเรือนที่เราจะไม่ได้ขยายออกไปแนวกว้างเราจะทำผลผลิตให้อยู่แต่ในพื้นที่เนี่ยให้ปลูกกระชับนะระยะชิดให้มีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพโดยเฉพาะใช้ประโยชน์ในพื้นที่ให้คุ้มค่าแล้วก็ผลิตให้เหมาะสมนะฮะเรื่องของแสงเรื่องของธาตุอาหารความชื้นและเรื่องของวัสดุวัตถุดิบ
นอกจากนี้แล้วเรื่องการพัฒนาและการคัดเลือกสายพันธุ์ไม้ตัดใบ ก็ต้องพิถีพิถันเป็นอย่างมากเหมือนกันนะคะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ
เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจจะเข้ามาสู่ แวดวงของอาชีพการเกษตรหรือว่าเจาะลงลึกในคือในเรื่องของไม้ประดับตัดใบนะครับอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่แล้วก็มือเก่าเองก็ตามนะฮะเรียนรู้นะฮะศึกษาถึงรายละเอียดในการทำการเกษตรที่ ยั่งยืนนะครับแล้วก็เรียนรู้ของเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะฮะในเบื้องต้นแต่ว่าถ้าอยากจะเรียนรู้หรือว่าทำสิ่งใหม่ๆขอให้ตระหนักในเรื่องของการเข้าไปหาความรู้ที่มันเกิดประโยชน์กับธุรกิจรวมทั้งศึกษาเรื่องของ พันธุ์ชนิด ของสายพันธุ์ที่ปลูกที่ไม่ยากจนเกินไปแล้วก็มีความต้องการของตลาดในช่วงระยะเวลาอันสั้นต้นๆจนถึงระยะยาวเพื่อความยั่งยืนของการประกอบอาชีพในด้านการเกษตรครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับไม้ตัดใบสวยๆด้วยฝีมือของคนไทยพัฒนาโดยคนไทยจนเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ เพียงแค่เราเห็นคุณค่าของมันก็สามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวละค่ะ ส่วนในช่วงหน้านะคะ The Farmer เกมเกษตรกรวันนี้เขามีการให้ความรู้นะคะเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีซึ่งถือว่าสำคัญมากๆส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม The Farmer เกมเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรที่คุณผู้ชมหลายท่านรอคอยนะคะวันนี้ทางเชียงรายค่ะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาอบรมให้ความรู้เรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีและมีคุณภาพค่ะส่วนทางบุรีรัมย์นะคะวันนี้ป้าดวงใจค่ะมีการปลูกข้าวแบบวิธีการที่จริงๆแล้วเกษตรกรต้องเอาตัวอย่างนะคะเพราะว่าเป็นการปลูกข้าวแบบเกษตรพอเพียงนั่นเองนะคะส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วกับ
ค่ะ ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกร สนับสนุนโดยโตโยต้าและกรมการข้าว ในระยะนี้ต้นกล้าของเกษตรกรผู้เข้าแข่งขันในตำบลสันมะเค็ดเริ่มโตและหลายๆคนก็ถึงอายุที่จะนำไปปักดำในแปลงนาได้แล้วรวมทั้งพันธุ์ข้าวที่ได้รับจากกรมการข้าวครั้งนี้ถือเป็นข้าวพันธุ์ที่ดีด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดเชียงรายจึงได้เข้ามาให้ความรู้กับผู้เข้าแข่งขันที่สนใจในเรื่องของการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยตัวเองนอกจากนี้การจะได้เมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์เจ้าหน้าที่ศูนย์ย้ำว่าจะต้องลงมือเกี่ยวและนวดด้วยมือโดยเริ่มทำบนแปลงนาไม่ต้องใหญ่เพียง 2-3 ไร่เท่านั้น
ในการดูต้นที่เป็นโรคเราไม่เอามาปลูกการทำแปลงกล้าไปทางทิศทางลม ถ้าลมเราไปทางไหนก็ให้ทำร่องเนี่ยไปที่ทางเพื่อไม่ให้ ไอเชื้อราเข้าในนา
การจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีผู้เข้าแข่งขันต้องใส่ใจดูแลอย่างละเอียดทั้ง5ระยะตั้งแต่ระยะต้นกล้าระยะแตกกอ ระยะออกรวงระยะโน้มรวงและระยะก่อนเก็บเกี่ยว
ในองค์ความรู้ตัวนี้ถ้าหากเกษตรกรได้เข้าร่วม ตั้งแต่ การคัดพันธุ์ข้าว เพื่อจะทำเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ระยะกล้าระยะแตกกอ ระยะออกดอก ระยะออกรวงระยะโน้มรวง ทั้ง5ขั้นตอนเนี่ย ชาวบ้านก็จะได้มีองค์ความรู้ในเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ในชุมชน ก็จะ สืบไปตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลาน ก็จะเป็นความยั่งยืน อย่างหนึ่งในโครงการข้าวพันไร่ไม่ใช่ว่าเราทำปีนี้เสร็จ ชาวบ้านไม่ได้อะไรเลย
ดวงใจครุรำเป็นคนหนึ่งที่เดินตรวจนาของตัวเองทุกวัน นาของผู้เข้าแข่งขันหลายคนในตำบลสองชั้นต่างต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมายทั้งโรคแมลงและวัชพืชรวมทั้งนาของดวงใจด้วยครับ เมื่อฝนไม่มานาไม่มีน้ำความหวังที่ดวงใจจะอาศัยผืนนาหล่อเลี้ยงครอบครัวก็ดูเลือนลางแต่โชคดีที่เธอยังมีอาชีพเสริมไว้จุนเจือครอบครัว ดวงใจครุรำเป็นผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่ใช้พื้นที่นาของตัวเองได้อย่างคุ้มค่าโดยสร้างคันสระให้มีบริเวณกว้างขึ้นเพื่อที่เธอจะสามารถเลี้ยงสัตว์ควบคู่ไปกับการทำนาได้
ก็อยากเก็บน้ำอยากได้น้ำด้วยไงตอนนั้นมันแล้งเขาบอกว่า มีน้ำเราจะสามารถช่วย สูบใส่นาใส่ไรได้ถ้าเวลาเราเก็บน้ำได้เยอะๆก็เลี้ยงตั้งแต่นั้นแหละมาเรื่อยๆทีละอย่างสองอย่าง คือมันสบายมันไม่ไปไหนไม่ได้ก็ ทำไปเรื่อยมันสบายใจด้วยมันอะไรด้วยมานาสนุก <laughs> มันมีความสุขกับพวกนี้
นี่แหละครับดวงใจครุรำอีกหนึ่งตัวอย่างความสุขกับชีวิตที่พอเพียงเธอรู้จักใช้พื้นที่นาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแม้สัตว์แต่ละชนิดที่เธอเลี้ยงไว้จะมีปริมาณที่ไม่มากนักแต่ก็สามารถก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนตลอดปีไร้หนี้สินให้หนักอกหนักใจครับ
บรรยากาศการแข่งขันของ The Farmer เกมเกษตรกรนั้นก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชมไปแล้วก็แอบลุ้นนะคะ แล้วก็
ค่ะ
กำลังนั่งนึกนะคะว่าพอถึงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทีมไหนนะคะที่จะได้เป็น
ค่ะ
The Farmer เกษตรกรตัวจริงเสียงจริงของประเทศไทยนะคะ ติดตามไฮไลท์ต่างๆได้ในรายการคนไทยหัวใจเกษตร
ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่สำหรับตอนนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็เข้าไปดูแลในพื้นที่ที่ว่าเราดูก่อนว่าปัญหาตรงนั้นเป็นดินเค็มระดับไหนนะคะเราก็ สมมุติว่าเป็นพื้นที่ระดับเค็มน้อยถึงเค็มปานกลางเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการปรับปรุงดินนะคะก่อนที่จะปรับปรุงดินเราก็จะต้อง ใช้ระบบอนุรักษ์ดินน้ำเข้าไปช่วยก็คือการปรับรูปแปลงนาให้พื้นที่มันมีความสม่ำเสมอนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บกับน้ำได้ และหลังจากนั้นก็ใช้ พืชปุ๋ยสดนะคะและปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเนี่ยเข้าไปส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกนะคะแล้วก็ไถกลบนะคะ
โมเดิร์นไนน์ทีวี